อ้ายก็มีหัวใจ คือเขาเด้ ล่ะ ติดแค่เพียงหน้าตา อ้ายมัน บ่ดี พอ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ พบกับ How to เรียนกีตาร์สบายๆ by ปูเก๋านะครับ หรือว่าน้าปูจาก channel ปูเก๋าราดพริกนะครับเพลงนี้นะครับ จากที่เมื่อ 2-3 วันก่อนได้ทำตัวอย่างให้ดูในส่วนของ การเล่นภาพรวมนะครับ แต่วันนั้นเนี่ยบังเอิญเล่นด้วยเปียโนไปนะครับ ก็จาก วิดีโอที่ขึ้นให้ดูณขณะนี้นะครับ ใครที่ จะอยากดูก็สามารถย้อนไปดูได้นะฮะ วันนี้ก็จะมาขออนุญาตนำเสนอเป็นรูปแบบการเล่นง่ายๆนะครับ การเล่นง่ายๆกับกีตาร์ตัวเดียว ถามว่ามันง่ายทั้งหมด 100% ไหม มันก็ไม่ทั้งหมด 100% หรอก แต่ว่าเราเล่นออกมาแล้วให้มันได้กลิ่นได้สำเนียง แล้วก็ตามคอนเซปต์ของเราครับ คือ เล่นแล้วให้รู้สึกว่ามีความสุขฟังออกมาเป็นเพลงเพลงนี้ถ้าจะเล่นให้ได้นั้นมันจะต้องมีคอร์ดอะไรบ้างนะครับ คอร์ด D หนึ่งเลยคือคอร์ด D ครับผม คอร์ด F sharp minor ไม่ต้องจับทาบก็ได้ แต่มันก็หนีไม่พ้นหรอกที่จะต้องทาบสัก 3 เส้นข้างล่างนะครับ F sharp minor ดูตารางคอร์ดตามไปนะครับสำหรับคนที่อาจจะจับไม่ได้เนาะ B minor ไม่ต้องทาบหรือจะทาบก็ได้ใครที่ทาบได้ก็ทาบเลย ใครทาบไม่ได้ก็เอาแค่นี้พอ หรือถ้าใคร ยังไงก็ไม่ได้ก็เอาแค่3สายพอ แต่พยายามเล่นให้มันโดน3สายนะครับ ดูนิ้วดูตารางตามไปนะครับ คอร์ด G เชื่อว่าไม่ยาก คอร์ด A โอ้โห นี่ก็ง่ายมากเลย แล้วก็ E minor เป็นคอร์ดพื้นฐานที่อยู่ใน คีย์ D นะครับ จริงๆแล้วเพลงนี้เนี่ย ถ้าจะเล่นถ้าคนที่เล่นแบบ picking ได้เนี่ยมันก็จะสวยกว่าในลักษณะของแบบนี้ฮะ เห็นไหมฮะถ้าเกิดคนเล่น picking ได้ เราจะสามารถเกาและเล่นไปได้แต่โอเคละผมเข้าใจว่าทุกท่านที่เข้ามาดูเนี่ย น่าจะเป็นมือใหม่มากกว่าคนที่ทำได้ในลักษณะนี้เพราะถ้าคนที่ทำได้ขนาดนี้เขาจะหนีไปดูคลิปอื่นแล้ว <laughs> คลิปที่แบบสอนเก่งกว่านี้อะไรประมาณนั้นเอาเป็นว่า ผมขออนุญาตทำให้สำหรับมือใหม่แล้วกันนะครับที่แบบไม่ถนัด picking แต่ว่าใช้ pick นะครับเมโลดี้หลักของ intro เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ มันจะเป็นลักษณะนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเล่นให้มันมีทั้งคอร์ดทั้งเมโลดี้ผสมผสานไปด้วยเนี่ยนะฮะผสมผสานไปด้วยโอเคล่ะเราตีคอร์ดธรรมดาลง1ครั้ง แล้วเราก็ปล่อยไอ้2นิ้วล่างเนี่ยในขณะที่เราจับฟอร์มคอร์ด D เห็นไหมฮะแต่ในขณะที่ปล่อยเราดีดขึ้น แล้วให้มันโดนแค่3สายล่างก็พอนะครับผมเป็นแบบนี้ฮะลง ลงขึ้น แล้วก็เปลี่ยนเป็น F sharp minor อีกทีหนึ่งนะฮะลงแรกเป็น D ลงขึ้น ลง ลงขึ้น ลง ลงแล้วก็ หรือจะ ดีดให้โดน3สาย ตืดตืด แล้วก็ลง B minor ลง ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงขึ้นลงขึ้น แล้วก็ย้ำแบบเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่งมันก็จะกลายเป็นลักษณะนี้ถ้าเล่นแบบต่อเนื่องนะผมเล่นช้ากว่าปกติมากๆเลยนะครับผมจะพูดไปด้วยนะแล้วก็เพื่อนๆอาจจะดูซับที่ขึ้นไปด้วยก็ได้ว่ามันเป็นจังหวะลงมันเป็นจังหวะขึ้นอะไรยังไงนะครับอีกทีนะฮะ พอรอบ2ก็เล่นเหมือนเดิม ลงขึ้น ลง พอต่อไปเราปล่อยเลยนะครับแล้วเพื่อที่จะไปเล่นสายเปล่าสาย2เห็นไหมฮะ ปล่อยแล้วก็ลง B minor ลง ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงขึ้นลงขึ้น ถ้าเล่นแบบต่อเนื่องมันจะกลายเป็นลักษณะนี้ ลง ลงขึ้นลง แล้วก็ ลง ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ลงขึ้นลง ปล่อย ลง ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นต่อไปก็จะง่ายแล้วต่อไปก็จะไม่ยากแล้วเราจะใช้การตีคอร์ดอย่างเดียวนะครับมันจะไปที่คอร์ด G ลง ลงลงขึ้นลง G ลงลงขึ้น A ลงลงขึ้น D ลงขึ้น F sharp ลงขึ้น B minor มันตรง D F sharp B minor มันจะกลายเป็นแบบนี้ลงลงขึ้นลงลงขึ้นลง ดูไปนะครับดูตามไปแล้วก็ย้อนกลับไปที่ G G ลงขึ้น A ลงขึ้น D ลง อีกทีนะฮะ G ลงขึ้น A ลงขึ้น D ลงขึ้นลง A เพื่อที่จะส่งเข้าร้อง ผมเล่นมาตั้งแต่ G A D A นะครับสุดท้ายก็คือ G ลงขึ้น A ลงขึ้น D ลงขึ้นลงขึ้น A แล้วก็จะเข้าท่อนร้องนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูไม่ทันนะครับหยุดสามารถหยุดตั้งแต่หยุดตรงนี้เลยนะหยุดตรงนี้เลยเพื่อที่จะย้อนกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ต้องดูต่อนะครับไม่ต้องดูต่อกลับไปฝึกในส่วนของ intro ตรงนี้ให้ชัดเจนก่อนแล้วค่อยมาว่ากันต่อไปเพราะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวมันจะพะวงนะเดี๋ยวมันจะพะวงกลายเป็นว่าท่อนแรกก็ยังไม่ได้ท่อนต่อไปก็ยังไม่มั่นใจอะไรประมาณนั้นสำหรับคนที่ได้แล้วโอเคเราไปต่อกันนะครับ ในท่อนนี้เราจะดีดลงง่ายๆก่อนนะครับก็คือช่วงแรกเนี่ยมันจะโชว์ในส่วนของการร้องเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปสับให้มากเราแค่ลงครั้งเดียว อ้ายก็มีหัวใจ คือเขาเด ลา พอตรงลาเนี่ยค่อยมาเล่นเป็น3 2 3 1นะครับก็คือถ้าแบบเล่นต่อเนื่องมันจะกลายเป็นอ้ายก็มีหัวใจ คือเขาเด ลา 3 2 3 1 3 2 3แล้วก็ต่อด้วยติดแค่เพียงหน้าตา อ้ายมันบ่ดี3 2 3 1 3 2 3ตรงนี้นะครับให้เข้าร้องตรงช่วงจังหวะที่เราดีดสาย3ในรอบที่2แบบนี้นะฮะอ้ายมันบ่ดี ถ้าแม้นมันจะกลายเป็นลักษณะนี้นะครับถ้าแม้น วันเลือกเกิดได้ตรงนี้ดีดยังไงตรงนี้มันจะกลายเป็นถ้าลงลงขึ้นลงลงขึ้น A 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 ลงขึ้น D minor โอเยเมื่อกี้พูดผิดไปนิดนึงนะมันจะมี F sharp minor ผมเผลอลงขึ้น A ลงขึ้น A ยาวไปหน่อย <laughs> โอเคไม่ว่ากันเนาะอ่ะ ที่เหลือมันก็จะคล้ายๆเดิมก็คือสะอ่อนคนหน้าตาดีมีทางเลือกหลายผมจะพูดคำนี้เสมอๆคือว่าให้มือขวาเป็นหุ่นยนต์สับไปเรื่อยๆลงขึ้นลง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 แล้วมือซ้ายเปลี่ยนคอร์ดตามคำผมจะพูดคำนี้เรื่อยๆเพลงนี้ก็เช่นเดียวกัน พอถึงท่อนต่อไปถ้าสิเปรียบชีวิตของอ้ายก็ซ้ำขุนสร้างก็คือเหมือนเดิมคือลงลงขึ้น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 ลง ช่วงรอยต่อระหว่างสร้างไปถึงคำว่ามีกระซ้ำคุณสร้าง ตรงนี้ขยี้นิดหนึ่งขยี้นิดนึงให้มันมี ลูกเล่นหน่อยมันจะกลายเป็นแบบนี้ถ้าสิเปรียบชีวิตของอ้ายกะซ้ำคุณสร้างลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงขึ้นมีแต่โตเห็นไหมฮะ ลง ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นดีถ้าเอาคำร้องใส่ไปด้วยมันจะกลายเป็น ผมเล่นช้านะ B minor มีแต่โตกับใจห่างห่างแล้วที่เหลือเราก็จะลงขึ้นลงลงขึ้นลงลงขึ้นลงเหมือนเดิมนะครับมีแต่โตกับใจห่างห่างที่มันฮักจริงเหมือนเดิมเป๊ะเลย ก็บอกคือ ขุนแผนคนหล่อคนที่บ่พอ สลอเรื่อง <laughs> เจอกับดักอีกแล้วเจอกับดักอีกแล้วตรงนี้จะกลายเป็นแบบนี้นะฮะ ก็บอกคือ ขุนแผนคนหล่อคนที่บ่พอสลอเรื่องผู้หญิงก็คือสับครั้งเดียวนะครับมือขวาเป็นหุ่นยนต์แล้วมือซ้ายเปลี่ยนคอร์ดให้ทันไปตามคำช่วงแรกสำหรับมือใหม่แน่นอนละว่ามันคงไม่ทันหรอกมันคงไม่มีทางทันหรอกแต่ ค่อยๆคิดไปค่อยๆค่อยๆทำตามไปนะครับหยุดตรงนี้แล้วก็ดูซับที่ขึ้นดูซับที่ขึ้นอาจจะกด stop เลยแล้วก็ฝึกตีไปก่อนแล้วค่อยตามต่อไปนะครับ พอท่อนต่อไปถ้าถามถึงความฮักจริงก็เหมือนเดิมครับคือลงลงขึ้นลงลงขึ้น A ลงขึ้นลงลงขึ้น D นะครับเอาคำร้องใส่ไปก็จะกลายเป็น ถ้าถามถึงความฮักจริงได้เครื่องอายอยู่บ่ ก็คือสับลงขึ้นลงลงขึ้นลง เข้าท่อนฮุกพอเข้าท่อนฮุกมันจะส่งด้วยคอร์ด D นะครับD ปกติแล้วกันไม่ต้องไป D7 หรอกเดี๋ยวมันจะเพิ่มความยุ่งยากให้ตัวเองเนาะ <laughs> อันไหนตัดได้ตัด <laughs> นะครับผมได้เครื่องอายอยู่บ่ ลงลงขึ้นขึ้นคุณสร้างจังอายก็มีหัวใจ เหมือนเดิมเป๊ะเลยครับใช้ลงลงขึ้นลงลงขึ้นลงไอ้น้ำตาไหล ยามถือเจ้าทิมลงครองลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงสร้างอย่าลืมว่าช่วงรอยต่อถ้าจะให้มันไม่จืดชืดเกินไปแล้วก็มันมีเสน่ห์ในเพลงแบบเรื่อยๆเนี่ยช่วงรอยต่อเราขยี้ลงลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงใช้ลงลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงในช่วงรอยต่อเสมอๆนะครับ ต่อไปคุณ ผมพูดรวมๆแล้วกันเพราะว่ามันจะตีคอร์ดเหมือนเดิมแล้วเพื่อนๆแค่ดูเนื้อเพลงนะครับดูซับไตเติลตามไปแล้วก็ใช้ลงลงลงขึ้นลงลงขึ้นลงลงขึ้นลงตามนะฮะมันจะไม่ยากอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปให้ความสำคัญกับช่วงโซโล่ดีกว่าเนาะ คุณสาว บอกเคยนอกใจ วันทอง แล้วคุณแผนของน้อง เฮ็ดได้คืออายอยู่บ่ ลงลงขึ้นลงลงขึ้นลงลงขึ้นลง โอเคคราวนี้มาถึงท่อนโซโล่บ้างเราจะเล่นลักษณะเดิมคล้ายๆ intro แต่มันจะเปลี่ยนลายนิดหน่อยนะฮะมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เสียงมันจะเป็นลักษณะนี้จริงๆถ้าในตามแผ่นเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ถ้าตามแผนแต่เราเล่นกีตาร์ตัวเดียวไงไอ้ครั้นว่าจะหยุดเล่นแล้วก็มาเล่นตรงนี้ มันก็จะดูว่างเกินไปเพราะฉะนั้นเรามาเล่นเมโลดี้พร้อมคอร์ดไปเลยดีกว่าก็คือลง ลงขึ้นลงแล้วก็มาที่สายที่ 4 ในฟอร์มของ F sharp minor นะครับ 4 3 4 3 B minor ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ลงขึ้นเหมือน intro เลยก็คือลง ลงขึ้นลง แล้วก็ตรงนี้นะครับมาที่ช่องที่3สายที่2เห็นไหมฮะ3 2ช่องที่3สายที่2 3 2 B minor ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงขึ้นลงขึ้น แล้วที่เหลือเราจะเล่นแบบ intro ก็คือ G ลงขึ้น A ลงขึ้นลงขอโทษทีอ๋อผมไวไปขอโทษนะฮะมันจะกลายเป็นแบบนี้ครับผม ลง ลงลงขึ้น A ลงขึ้น A ลงขึ้น D ลงขึ้น F sharp ลงขึ้น B minor ลงขึ้น G ลงขึ้น G ลงขึ้น A ลงขึ้น A ลงขึ้น D ลงขึ้น D ลงขึ้น A ลงลงขึ้น แล้วก็ ถ้าสิเปรียบ นะครับอันไหนที่เร็วไปต้องขออภัยต้องขอโทษนะครับผมเพื่อนๆใช้วิธีดูซับไตเติลตามไปนะครับ กดหยุดหรือไม่ก็อาจจะแคปหน้าจอไว้นะฮะอ่ะไหนๆผมก็พูดถึง picking ในช่วงแรกแล้วสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะเล่น picking ได้นะครับผมขออนุญาตพูดคร่าวๆแล้วกันเพราะว่าเพื่อนๆที่เล่น picking ได้คงพอจะมองออกไม่ยากนะครับว่ามันจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเราใช้นิ้ว ใช้มือเกานะครับมันจะเป็นแบบนี้ฮะ อ้ายก็มีหัวใจ คือเขาเด ลา ติดแค่เพียงหน้าตาอ้ายมันบ่ดี มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เล่นแบบเกาได้นะครับใช้วิธีการเกาซึ่งก็จะคล้ายๆแล้วก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับแต่ว่าขออภัยที่อาจจะไม่ได้พูดละเอียดในส่วนของการ picking นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเกริ่นไว้แต่แรกคือว่าเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่อาจจะเยอะกว่ามือเก่านะครับเพื่อนๆที่ ถนัดในเรื่องของการใช้ pick อาจจะเยอะกว่ามือเก่าเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องขออนุญาตนะครับขออนุญาตให้รายละเอียดกับ กลุ่มนั้นมากกว่านิดนึงนะไม่ได้ทอดทิ้งนะไม่ได้ทอดทิ้ง <laughs> อย่างเงี้ยขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมกันอย่าลืมนะครับถ้าชอบก็ฝากกด ไลค์กดแชร์อะไรก็ได้กดติดตามเพื่อที่จะ รับฟังข่าวใหม่ๆที่จะ มาบอกทุกท่านว่าเอ้ยน้าปูมีคลิปบทเพลงใหม่ๆอะไรมานำเสนออย่างนี้นะครับก็เพลงใหม่บ้างเก่าบ้างสลับกันไปสำหรับเพลงที่หลายๆท่านขอมาบางเพลงที่อาจจะไม่ได้ทำหรือทำช้าไปนิดหรือว่าทำไม่ทันก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่าบางที ในแต่ละเพลงกว่าที่จะทำออกมาทำเสร็จได้นี่ก็ต้องใช้เวลาไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการถ่ายทำการตัดต่อการใส่ซับไตเติลใส่เอฟเฟกต์อะไรทั้งหลายแหล่ก็ เหนื่อย <laughs> ยังไงจะพยายามทำให้ได้ทุกๆเพลงนะครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับขอบพระคุณมากสวัสดีครับ